มาถึงเรื่องราวของประเด็นร้อนนะครับซึ่งมีการแถลงข่าวไปเมื่อบ่ายวันนี้นะครับที่
ครับช่วงบ่ายวันนี้
ทางด้านท่านผู้ว่าที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเรานายศิริวิทูลนะครับได้มีการแถลงแถลงข่าวในฐานะที่เป็นประธานคณะกรรมการนะครับเรื่องราวของโควิด
สารกลางนะครับ
สิบเก้า ของจังหวัดอุบลราชธานีเราปรากฏว่าล่าสุดนี้จังหวัดอุบลเรามีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เป็นรายที่สี่นะครับก็เลยเป็นประเด็นร้อนในวันนี้ฮะ
ครับ วันนี้เองครับ
คุณชลทิศครับ
ครับ ไปฟังรายละเอียดกันนะครับจากทางแฟนเพจของสำนักประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานีนะครับสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานีนะครับโดยคุณพี่กมลพรคำหนึ่งนะครับรายงานให้เราทราบนะครับว่า ผู้ว่าอุบลแถลงข่าวพบผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เพิ่มเป็นรายที่สี่นะครับเป็นผู้ป่วยชายไทยอายุสามสิบปีนะครับเดินทางกลับจากกรุงเทพเพื่อมางานบุญงานศพ ทำบุญงานศพคุณยายที่อำเภอพิบูลมังสาหารนะครับโดยช่วงเมื่อบ่ายโมงวันนี้นะครับ สิบสามนาฬิกาของที่ยี่สิบหก ยี่สิบหก มกราคมนะครับที่ห้องประชุมพรหมราชศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีนะครับนายสฤษดิ์วิทูลผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีนะครับได้แถลงข่าวจังหวัดอุบลราชธานีพบผู้ป่วยที่ยืนยันการติดเชื้อโควิด สิบเก้า จำนวนหนึ่งรายนะครับเป็นผู้ชายนะครับเป็นผู้ชายไทยอายุสามสิบปีเดินทางกลับจากกรุงเทพเพื่อมาทำบุญงานศพคุณยายที่อำเภอพิบูลมังสาหารนะครับปัจจุบันนะครับผู้ป่วยโควิดระบาดรอบใหม่ของจังหวัดอุบลราชธานีรวมทั้งสิ้นแล้วนะครับสี่รายด้วยกันนะครับ ไปดูไทม์ไลน์กันนะครับจะทำลายผู้ป่วยโควิด สิบเก้า นะครับรายที่สี่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับโดยเมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคม หกสี่ นะครับเดินทางโดยรถโดยสารประจำทางกรุงเทพอุบลเที่ยวเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับแล้วก็วันที่ ยี่สิบ มกราคมนะครับเวลา สี่นาฬิกาถึงอำเภอพิบูลมังสาหาร พ่อและน้องและน้องเขยมารับนะครับกลับบ้านพัก ที่บ้านหนองบัวฮีอำเภอพิบูลมังสาหารนะครับด้วยรถยนต์ส่วนตัวมามาบุญงานศพคุณยายนะครับซึ่งทุกคนก็บอกว่าสวมแมสนะนะครับและเวลา สิบสองนาฬิกานะครับไปวัดบ้านบัวแดงนะครับตำบลหนองบัวฮีอำเภอพิบูลมังสาหารนะครับซึ่งก็บวชหน้าไฟด้วยนะครับและเวลา สิบสี่นาฬิกาพิธีฌาปนฌาปนกิจศพนะครับเวลา สิบแปดนาฬิกาพิธีสวดมนต์เย็นที่บ้าน และก็วันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง มกราคมนะครับอยู่ที่บ้านวันที่ ยี่สิบสาม นะครับเวลา สิบสี่นาฬิกาเดินทางไปโลตัสอำเภอพิบูลโอ้โหนะนะครับ และก็วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมนะครับ ไปที่ไปงานที่ร้านอาหารแบบบุฟเฟ่นานาชาตินะครับ โทรมาแจ้งให้พนักงานทุกคนตรวจโควิด นะครับตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับเนื่องจากพบผู้ป่วยยืนยืนยัน ในร้านและวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมนะครับเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบนาทีเดินทาง ไปที่โรงพยาบาลอุบลรักษ์ธนบุรีนะครับเพื่อขอใบรับรองแพทย์ก่อนกลับไปทำงานเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับโรงพยาบาลอุบลรักษ์ธนบุรีตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยวิธี นะครับ
Antigen Test
ครับ
ก็คือเป็นการตรวจหาแบบภูมิต้านทานเป็นวิธีที่สองนะฮะที่ทางด้านโรงพยาบาลราชเวชเองนี่ก็จะคิดราคาอยู่ที่ประมาณ
อืมอืม ครับ
หนึ่งพันสามร้อย บาท ตัวนี้เป็นการตรวจหาภูมิต้านทานแสดงว่าต้องรับเชื้อมา
ครับ
หก วัน เจ็ด วันแล้วจะถึงจะเป็นบวกนะครับ
อืม นั่นแหละครับ ก็คือ
ผลออกมาเป็นไงทีนี้ครับ
เป็นบวกเลยแหละครับนะครับ ผลออกมาเป็นบวกนะครับ
นะแสดงว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้านะครับแสดงว่าติดมานี้ประมาณ
ติดเชื้อแล้วนะครับ
หกเจ็ด วันแล้ว
ใช่ใช่นะครับ แล้วก็เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ส่งตรวจยืนยันเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยวิธี อาร์ ที พี ซี อาร์ นะครับ
ตัวนี้เป็นการหาวิธีจากเยื่อบุนะครับจากโพรงจมูกหรือคอเป็นการตรวจหาเชื้อโควิดโดยตรงทีนี้ครับเมื่อสักครู่นี้เป็นการตรวจแบบ
อืมฮึ ครับ
Rapid Test นี่เป็นการตรวจหาภูมิต้านทาน
อืม ครับ
ซึ่งทั้งสองวิธีนี้อุบลราชเวชเขาก็สามารถตรวจได้เช่นเดียวกันนะครับ
ตรวจได้นะครับจริงๆถ้าไปราชเวชก่อนเนี่ยเจอนะ
นะฮะและก็จะ ก็จะ
ตรวจแบบละเอียดนะครับ
เอ่อไม่คือตอนนี้คือเขาเจอบวกแล้วเขาตรวจยืนยันไงทีนี้ครับยืนยันด้วยวิธี
ก่อนที่ ใช่ใช่ครับ
อาร์ ที พี ซี อาร์ ครับอันนี้จะใช้เวลาที่ราชเวชนี้ประมาณ สาม ชั่วโมงจะรู้ผลครับแต่ว่าแบบแรกนี้รู้ผลเวลาเพียงแค่
อือฮึ
หนึ่ง ชั่วโมง
ครับ
เขาก็ตรวจซ้ำอีกครั้งหนึ่งที่ห้องปฏิบัติการสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่สิบก็คือสครใช่ไหมฮะสครที่สิบอุบลราชธานีเราก็ปรากฏว่าผลออกมาเป็นไงครับ
ครับสครสิบ นะครับ บวกแหละครับ
เป็นบวกอีกยืนยันตรงกันเลยทั้ง
ครับ
Rapid Test และก็ทางด้าน
ยืนยัน
อาร์ ที พี ซี อาร์ นะครับ
ครับเขาบอกแต่เขาบอกว่าผู้ผู้ป่วยนี่ไม่มีอาการใดๆเลยนะนะครับ ทางจังหวัดอุบลราชธานีนะครับก็ขอจึงแจ้งถึงประชาชนนะครับที่เดินทางในเส้นทางดังกล่าวนะครับ ให้รายงานตัวต่อเจ้าหน้าที่สาธารณสุขใกล้บ้าน และสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ หมายเลขโทรศัพท์นะครับ ศูนย์ สี่ ห้า สอง สี่ สาม สาม ศูนย์ หนึ่ง นะครับ หรือกรมควบคุมโรค หนึ่งสี่สองสอง ครับ
ครับและก็มีการแถลงข่าวไปเมื่อบ่ายโมงครึ่งของวันนี้นะครับอยู่ที่ศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีเราที่ห้องประชุม
ครับ อ่าประอ่าห้องประชุมพรหมราชนะครับ
ห้องประชุมพรหมวรราชนะฮะ
พรหมราชนะครับพรหมราช
พรหมวรราชนะฮะโดยนายศิริวิทูลผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเรานะครับซึ่งเข้ามาที่อุบลนี้ก็เป็นการเดินทางมาด้วยรถส่วนตัวทีนี้เราก็ไปเช็คไทม์ไลน์นะว่าไอ้ที่เข้าไปนั้นเราอยู่ตรงนั้นด้วยหรือไม่อย่างไร่นะครับนี่ก็เป็นข้อมูลล่าสุดนะฮะจากทางการแถลงข่าวนะฮะเมื่อบ่ายของวันนี้ครับ
ครับ ใช ครับ
และก็แน่นอนนะครับการแถลงข่าวครั้งนี้ก็เป็นรายที่สี่นะฮะ
รายที่สี่
สามรายแรกนี้คือรักษาหายและสองรายเหลืออยู่หนึ่งรายที่อยู่ในช่วงของการรักษาอันนี้ก็คือเขาก็ส่งไปที่โรงพยาบาลอุบลรัฐธนบุรีนะครับรับตัวไว้รักษาครับนะฮะแต่ว่าผู้ป่วยยังไม่มีอาการใดๆครับ
อืม
นะฮะนี่ก็เป็นประเด็นร้อนที่นำมาฝากกันในบ่ายของวันนี้ครับ
ครับ
นะฮะแล้วก็ล่าสุดเมื่อวานนี้นะครับเมื่อวานนี้วันที่ยี่สิบห้าก็พบว่า ตอนนี้มีคนติดเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วทั้งสิ้นฮะรวมทั้งประเทศไทยเรานะครับหกสิบเอ็ดจังหวัดด้วยกันนะครับ
อืม
หกสิบเจ็ด
เกือบจะครบแล้วนะ
หกสิบเอ็ดจังหวัดด้วยกันแล้วก็ที่สมุทรสาครเมื่อวานนี้วันเดียวปรากฏว่าค้นพบคนที่ติดเชื้อเชิงรุกเกือบพันรายด้วยกันนะครับเกือบพันราย
ใช่นะครับและก็มีการขยายการปิดออกไปด้วยนะครับที่เรียกว่าจะมีการเปิดตลาดนะครับตลาดกรุงที่เป็นจุดศูนย์รวมการแพร่นั่นแหละครับ
ครับ เพราะฉะนั้นต้องเฝ้าระวังกันนะครับแต่ว่าก็ในภาพรวมก็ยังถือว่าเรายังเอาอยู่อยู่นะฮะอุบลเราก็มีเพียงแค่สี่รายครับ
อืม อืม สี่รายครับ
ไปที่ทางด้านอุบลสวิตนะครับถ้าเผื่อใครที่มีรถมีราตอนนี้ทางด้านอุบลสวิตเขาเองก็ได้มีการให้บริการเพิ่มเติมนอกเหนือจากที่เคยให้บริการมาแล้วคือหนึ่งนะครับก็คือเป็นศูนย์ซ่อมรถยนต์หนักเบาเราซ่อมได้รถเก๋งรถกระบะรถตู้รถ เอส ยู วี สองนะฮะก็คือเป็นการอัปเกรดรถของคุณเป็นการเพิ่มสมรรถนะและก็ความปลอดภัยให้แก่รถของคุณด้วยอะไหล่และก็ชิ้นส่วนของรถยนต์ที่คุณสามารถที่จะเลือกได้นะครับและก็สามคือรับ เขาเรียกว่าเป็นการรับติดตั้งระบบแก๊สอย่างครบวงจรทั้ง แอล พี จี และก็ ซี เอ็น จี ครับมาล่าสุดนี้อุบลสวิตเพิ่มฟังก์ชันขึ้นมาอีกครับเป็นสถานตรวจสภาพรถเอกชนอุบลสวิตหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดนะครับเปิดบริการทุกวันตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาจนถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาและก็เป็นการให้บริการแบบ one stop service อย่างแท้จริงมาที่นี่ที่เดียวครบจบทุกขั้นตอนครับไม่ว่าจะเป็นการตรวจสภาพรถยนต์รถจักรยานยนต์รับทำพรบต่อทะเบียนการตรวจสภาพขอใบรับรองการติดตั้งแก๊ส แอล พี จี และก็ ซี เอ็น จี ประกันรับประกันการ ประกันภัยชั้นหนึ่ง สอง สามรับทำให้และก็ยังฝากต่อทะเบียนคือไปรับชำระภาษีให้ด้วยพร้อมสรรพเลยครับคุณเอาเพียงแค่เอาตัวมาเอารถมาเอาเงินมาจ่ายครับแค่นั้นเองจบทุกอย่างที่เหลือนี้อุบลสวิตบริการให้แม่พี่ไม่ต้องน้องบริหารให้นะฮะบริการเองครับไปที่อุบลสวิตถนนคลังอาวุธนะครับโทรสอบถามครับศูนย์
ครับ
หก สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ เป็นข่าวดีจริงๆเลยครับ
ครับคุณฟังท่านใดนะครับอยากได้เครื่องอ่าอยากได้ลูกบอล Elite Fire นะครับไปป้องกันคือภัยที่บ้านที่สำนักงานคุณนะครับโทรศัพท์มาหาเราได้นะครับลูกบอล Elite Fire นะครับเป็นนวัตกรรมของคนไทยนะครับที่ผลิตโดยคนไทยนั่นแหละนะครับเป็นลูกบอลที่ไม่ใหญ่มากใช้งานสะดวกสบายนะครับแค่โยนลูกบอล Elite Fire เข้าในกองเพลิงหรือคุณผู้ฟังนะครับจะแขวนลูกบอล Elite Fire ไว้ในจุดสุ่มเสี่ยงที่อาจจะเกิดเพลิงไหม้นะครับเมื่อ Elite Fire เจอความร้อนก็จะระเบิดตัวเองมานะครับสารเคมีที่ใช้ในการดับเพลิงก็ระเบิดออกมาดับไฟอย่างง่ายดายทีเดียวนะครับหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนอยากได้ลูกบอล Elite Fire ไปป้องกันอัคคีภัยที่บ้านสำนักงานคุณนะครับโทรศัพท์มาหาเราได้นะครับศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า ศูนย์ แปด สี่ สี่ สอง ครับ
สำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องราวของสายตานะครับสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงมองใกล้มองไกลไม่ชัดก็แวะเวียนไปที่อุบลการแว่นไปตรวจวัดสายตาประกอบแว่นด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยให้รู้ว่าสายตาของเราสั้นเท่าไหร่เอียงเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ช่างก็จะไปเลือกเลนที่เหมาะสมกับสายตาของเราตัวเราก็ไปเลือกกรอบแว่นตาที่เหมาะสมกับรูปหน้าเราไปโคนหน้ากลมหน้าเหลี่ยมหน้ารีสวมใส่กรอบแว่นตาอย่างไรจะดูดีเป็นการเสริมบุคลิกภาพสามารถที่จะเลือกได้ที่อุบลการแว่นสวมใส่ก็สบายตาจ่ายเงินด้วยความสบายใจอยู่ตรงข้ามกับเทศบาลเก่าถนนเขื่อนธานีครับ
โรงพยาบาลราชเวชอุบลราชธานีนะครับซึ่งเป็นโรงพยาบาลเอกชน แห่งเดียวในจังหวัดอุบลราชธานีนะครับที่ได้ผ่านการรับรองมาตรฐานการตรวจเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะครับจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เป็นแห่งแรกของอีสานใต้นะครับที่มีการตรวจครบครันทุกแบบเลยนะครับ ซึ่งก็ให้บริการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า รู้ผลทันใจนะครับนอกจากนั้นก็ยังเป็นการสถานที่กักตัวนะครับเฝ้าระวังผู้เดินทางกลับจากต่างประเทศนะครับให้บริการชาวต่างชาติและก็ชาวไทยที่เข้าราชอาณาจักรนะครับพี่น้องประชาชนนะครับที่อยากไปตรวจนะครับถ้ามาจากกลุ่มเสี่ยงนี้ฟรีนะนะครับแต่ถ้าหากอยากจะไปตรวจนี้นะครับจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นนะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่โรงพยาบาลราชเวชอุบลราชธานีนะครับหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สี่ ห้า สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ ห้า สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า ครับ
ครับ แล้วก็มีข้อสังเกตจากที่แถลงข่าวไปเมื่อสักครู่นะครับ ส่วนใหญ่แล้วเขาจะเริ่มต้นตรวจที่ตัว
ครับ
Rapid Test ก่อนซึ่งเป็นการตรวจหาภูมิต้านทานของร่างกายจากโพรงจมูกหรือว่าจากเลือดนะครับ
อืมอืม
ทีนี้พอเป็นบวกปั๊บนะครับ พอเป็นบวกก็แสดงว่าติดเชื้อโควิด
อืม
เขาก็มีการตรวจซ้ำอีกครั้งหนึ่งโดยการตรวจแบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ ครับ อันนี้เป็นการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า โดยตรงทีนี้ครับ เพื่อเป็นการยืนยันว่าตัว Rapid Test นี้คือไม่มีความคลาดเคลื่อน เนื่องจากว่าตัว Rapid Test นี้ถือต้นทุนในการตรวจต่ำกว่า เพียงแค่ถ้าเผื่อตรวจจากเลือด
ครับ
หนึ่งพันสามร้อย บาท ถ้าเผื่อตรวจจากเยื่อบุโพรงจมูกนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท แต่พอเห็นเชื้อเป็นบวกปั๊บเขาก็ตรวจซ้ำด้วย อาร์ ที พี ซี อาร์ เป็นการตรวจหาเชื้อโควิดโดยตรงจากทางด้านเยื่อบุโพรงจมูกแล้วก็คอ ถ้าเผื่อเป็นอีกก็แสดงว่าตอนนี้ก็คือชัวร์แล้ว
ยืนยันเลย
นะฮะยืนยันแล้วนะครับเป็นอย่างนั้นครับอ่ะโอเคนะฮะคุณไปที่โรงพยาบาลราชเวชอุบลราชธานีได้นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นโรงพยาบาลเอกชนแห่งแรกแห่งเดียวของอีสานใต้ที่สามารถทำหน้าที่ตรงนี้ได้เป็นอย่างดีครับ
ครับ ครับ
ตรวจเชื้อหาโควิด สิบเก้า ได้ครับ